สวัสดีครับ วันนี้พาผู้เฒ่าไปงานแต่ง
ไปงานแต่งค่ะ
งานแต่งเนาะ ไปงานแต่ง
ไม่เห็นเลยเสียหลายดอกกุหลาบ
โต๊ะจีน เดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับไป ไป ไปแล้วเนี่ยครับบ้านงานแต่ง
ได้ไป ว่าจ้างครับโอ้เดินทางมาจากภูผาม่านเนาะครับเนาะ
งานแต่งงานกินดองเนาะ
โต๊ะจีนครับมาเปิดตัว
โต๊ะจีนด้วยวันเนี้ย
ในชุมชนของเฮาในการจัดเตรียม
นี่บ้านงานมาครับบ้านงาน
ครับในการ
คนก็เยอะแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
จัดงาน
ก็เยอะอยู่
มงคลสมรสให้กับบุตรสาวครับว่าที่เจ้าสาวของเฮากับกับนางสาวกรอบแก้วคำพวงหรือครูกุ้งเนาะครับเนาะ ได้ รับราชการครูมาหลายปีแล้วครับ นี่แหละเนาะครับเนาะ
นี่แหละมาแล้วบ้านงานโอ้งามมันเนี่ย โอ้จัดวิวงามดีเนาะ
ครับกสิปอยให้ดังมิวสิกครับเปิดเพลง
นั่งไหนแม่จะนั่งด้วย
กล่อมคุณพ่อคุณแม่ของเฮา รับประทานอาหารไปเรื่อยๆครับ จนกว่าว่า แขกของเฮา สีมา ครบตามที่ไปเรียนเชิญ ส่วนกับผมก็เอาไว้ซ้ำอีกก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
โต๊ะเจ้าบ่าวเขา โต๊ะ โต๊ะญาติๆเขาเจ้าบ่าว เปียวคำ
ครับ เสียงจากผู้นำชุมชน นะครับท่านผู้ใหญ่วิรัตแก้ววิเศษนะครับ
โต๊ะเจ้าบ่าวกับเปียวคำดิ
เรียนเชิญนะครับพี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเข้าสู่โต๊ะอาหารนะครับแปดท่านนะครับวันนี้ลิ้มรสจากตุ้มโต๊ะจีน นะครับจากอำเภอภูผาม่านนะครับพี่น้องนะครับ
ไปไหนนั่งไหนกันนู่นเหรอ เดี๋ยวไปหาทายอยู่แถวนี้ก่อน
ลิ้มรส
ครับ
ได้ยินข่าวว่าอาหารสุดแสนอร่อยนะครับสะอาดและก็ถูกสุขลักษณะอนามัย โอ้พ่อใหญ่ทำ ครับวันนี้พ่อมนูนะครับแม่ เอิ้นแม่เขียวสนองไปคือไทยบ้านเฮา ครับเราดีใจหลายนะครับขออนุญาตขอเรา นะครับดีใจหลายนะครับเห็นพี่น้องมานะครับโต๊ะด้านหน้าจาก รถเครื่องเสียงมาประมาณ ห้าหก โต๊ะจะเป็นของเจ้าบ่าวนะครับของพี่น้องหนองไทยอยู่ด้านหน้าแล้วก็ทั้งอยู่ด้านข้างบ้าน นะครับเดินมานะครับเดินมาแล้วก็เลี้ยวเขาเข้า นะครับเลี้ยวเขาเออเลี้ยวเขานะครับบ้าน ที่เพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับจะอยู่ทางนี้ยังหลายโต๊ะอยู่นะครับพี่น้องก็มาเต็มแล้วใจเย็นๆสุดแสนอร่อยจริงๆนะครับผม
นั่งนี่แหละแม่ ครับ
วิถีอิเล็กโทรนจากบ้านปิ่นอำเภอโชคชัย วันนี้ขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกโอกาสที่มอบให้นะครับที่มีโอกาสมารับใช้นะครับส่งมอบความสุขทางด้านเสียงเพลงผลงานการแสดงครับ
นั่งเลยครับนั่งเลย
วันนี้ในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับขอบพระคุณสำหรับ
มินิคอนเสิร์ต
เวทีที่จัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ หลังจากเมื่อเช้านี้ ทีมงานของเราก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านบิงนะครับเสร็จสับก็มาต่อที่นี่เลยนะครับ อาจจะช้าสักนิดนึงก็
ครับ
ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ล่วงหน้านะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เข้าสู่ยังโต๊ะอาหารนะครับ
นั่งเลยครับนั่งเล
นั่งดื่มนั่งทานกันตามอัธยาศัยในช่วงนี้เช็คเสียงเช็ค
ย
sound กันสัก